สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คน ตอนนี้เฮาอยู่ที่งานหมั้นของหลานบ่าวหมีนะพี่น้องเนาะ หลานเจ้อัมรากากี
ของเราบ่มีบ่เว้ย แล้วก็ตามได้ดอก เราบ่มีบ่ เราบ่ได้กินมา
หลานสาวสมซง
งามเนาะ
บรรยากาศชนบท
เอ้า เขาเจ้าเขียนอันนี้
หาเอาอีกเด้อ
เอา
มาอีก
เจ้เฮา ยืนเฮ็ดหยังก่อนนะหั่นน่ะ ยืนเฮ็ดหยัง
ยืนหาบ้านเลขที่ให้เพิ่น หลานสาวเอาผัวก่อนอา
ไวไฟเนาะ เออ อาย
บาดนี้แหละอาสิบ่มีหมู่ไป
อาโตคนเดียวตลอด
ปกติไปกับอาเด้ ไปทางใดก็ได้
บางทีในหลานสาวปะเรา
หลานสาวเจ้สมซงเองพี่น้องเอ้ย บรรยากาศรอบๆ พี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็สิแม่นครัว เพิ่นกำลังเตรียมหมูขอบเขยอยู่
อุ้ย ตกใจเบิด หันหน้ามาเพิ่งมึงอยู่ ฉันตกใจเบิด
หลานสาวเพิ่นสิซิ่งก่อนอาล่ะ หลานสาว พี้มาอยู่พี้มันจั่งบ่แดด อากะกำลังรออยู่ รอคนมาขอคือกัน
เจ้าค่าดองประมาณจัก 100 ล้าน ซื้อรถได้คันหนึ่งเลยนะ
<laughs> 100 ล้านกีบ <laughs> 100 ล้านกีบก็ประมาณ 300,000 กว่านี่แหละพี่น้อง
ขายแล้วล้านหนึ่งเอา
<laughs> ย่านเขาบ่เอา
อายุหลาย
เออ มื้อนี้นางกะเป็นเจ้าโคตรใหญ่พี่น้องเอ้ย
เป็นเจ้าโคตรแทนอ้าย
แม่น แทนอ้าย มาแทนแม่พร้อม <laughs> นางเป็นเจ้าโคตรใหญ่ นี่แค่มื้อสู่ขอแล้วนี่ ก็มื้อแต่งนี่นางเป็นวิน
มื้อแต่งเป็นวิน
เออ สิแต่งเดือนใดนี่เฮ้ย
ยังบ่ฮู้ยังแบบว่า ผู้หญิงผู้ชายเขาหางานช่วยกันได้ก็ได้
แม่น แล้วกูหลายคนก็ถามมาว่าเจ้สมซงมีแฟนหรือยัง
มีแล้ว
มีแล้วพี่น้อง
มีคนคุยแล้ว
มีคนคุย แต่ยังบ่ทันมีแฟน
แต่แฟน
เป็นแค่คนคุย
เอ้า ยายที่ขี่เรือไปนำเฮามื้อน้ำท่วมนะ นี่
แม่นติ
เออ
มีแต่พี่น้องมา
เอ้า
ที่เราไปส่งเราหั่นเด้
จากหาน้ำ
เออ เราลืมเว้าสู่ฟังว่าเจ้าบ่าวน่ะเป็นคนบ้านละหาน้ำ
มื้อ บ้านน้ำท่วม มื้ออันเฮาขี่เรือเข้าไปเบิ่งซื่อหั่นเด้
เออ
โอ้ เคยเบิ่งคลิปก็ได้
เออ สิเข้าไปรีเบิ่งใหม่ก่อน
อย่าบอกว่าเป็นแม่เราบ่แม่นสิเป็นญาติพี่น้องเขาแหละเนาะ
เราก็คนละหาน้ำ
เออ ก็แม่น บ้านละหาน้ำพี่เว้ยบ้านน้ำท่วมหั้นแหล้ว
เป็นญาติพี่น้องเขา
เออ พ่ออีเมยอยู่ในนี่บ่นี่ พ่ออีเมยบ่ได้ไป
เราอยู่นี่เนาะ
อือฮึ
ยายอ่อนเอา ยืนอยู่ไหนเนี่ยยายอ่อนนะว่าพี่
ลงเฮือนงานบ่ยายนี่ ยายอ่อนน่ะลงเฮือนงาน หมู่ครอบเคยก็ได้ใจอีหลีเฮ้ย เนาะ เราหากเห็นงานนี่แหละหมู่ครอบเคยใหญ่ <laughs> แต่ละงานซ้ำอีกอีกอยู่ส่ำหนูซิง อีหลีหั้นแหละ อันนี้ใหญ่อีหลี
แล้วเอิ้นไอ้บอยเพราะว่าจะเมื่อละขึ้น เอ้ยเอิ้นไปไหม
เอ้า เฮ้ย
กำลังแห่เคย
กระเทยเอิ้นอีกแล้ว
แห่เคย
ให้เคยมาบ่
แม่นไปแห่เคยไป ไปเบิ่งหน้าเคยไปเบิ่งหน้าร้านเคยเลย
มาเฮ้ยมา แม่น ดีใจที่เนาะหลานสาวได้เป็นฝั่งเป็นฝา
โอ้ยดีใจแฮง ดีใจแฮงเฮ้ยดีใจแฮงเขาเอาผัวก่อนดีใจแฮง
อืม <laughs> นั่งกัดฟันเว้าพี่น้องเอ้ย
จริงๆในใจก็ดีใจแท้ๆเพราะว่า
ดีใจหั้นแหละหลานเป็นฝั่งเป็นฝาทั้งสองคนล่ะ
ธรรมเนียมเขาเจ้านะเฮ้ยแบบว่าคันน้องเอาผัวก่อนนะคะต้องเสียค่าสวงเลย
แม่น ถ่าอยู่นี่ล่ะวะหรือสิไปแห่มานำกัน
ไปแห่นำกันเลย ไปเบิ่ง
คนใดเคยนะเฮ้ย
เบิ่งเอ๊ะก็ยังบ่ทันได้เคยเห็นหน้าเคยจักเทื่อ
เอ้า
เห็นแต่ในมุมไกลๆ
อืม คนใดวะ เออ เขยลี้อยู่
เอา บาดนี้ถือเอาบ่
เขยพี่น้อง
มาปะโมะเข้ามา
อย่างหล่อเด้อ เขยก็ได้ หล่อเนาะ
แม่มันน้อยก็น้อยแม่ แม่
แต่โอ้อยู่ เออ แม่เพิ่นทางพี้ น่าฮักบ่พี่น้อง คอมเมนต์เข้ามา ประตูเงินประตูทอง
บ่มี
เอ้า คือบ่ลาด มันเป็นธรรมเนียม
แม่นบ่เฮ้ย คือเจ้า
แม่น
บ่ได้แต่งก็มีบ่
เอ้า ได้แห่ก็ต้องลาดเด้อเฮ้ย ลาดเอาธรรมเนียมเด้
ลาดธรรมเนียมบ่
บ่ลาดมันก็บ่คือแหละ สิปล่อยซะเลยติ เออ เจ้สมซงเตรียมลาดเอาเขย ออกมานอกพี้ก็ได้ เอาขึ้นเทิงบ่
เรายินเบบักกะเจ้าน่ะแม่หลานเธอให้
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
เราอยู่
อยู่ตุกอยู่ลาวของบ่แม่น
เอามาแล้วจะกิน
บ่เป็นไม่เยอะใส่บ่เป็น
ประตูเงินประตูคำ พี่น้องสังเกตอันสายสร้อยในคอเจ้าบ่าวเด้อ เส้นบักใหญ่หนึ่ง <laughs> อิหยังบาดนี้
คือเจ้าบ่าวพี่น้อง
เจ้าบ่าวก็ตึกอ้ออยู่ เป็นตาแพงคือหยังนี่
ถ้าจะเปิดประตูก็ต้องมีกุญแจเด้ ซื้อกุญแจมาเปิดสอง
ประตูเงินประตูทอง อันนั้นคือเจ้าบ่าว
ยังบ่ทันกิน
อำมรากากีรู้สึกอยากเป็นเจ้าสาวขึ้นมาทันที ถืกพาเกือบเป็นลม นั่น นี่
เจ้สมซง
เจ้าสาวปลอมเด้อ
เจ้าสาวปลอม กูมันใส่เจ้าสาวปลอมเลยเด้
หลายโพดเว้ย เอาซองนี่ก็พอแล้วเนาะ พอหั่งพอมีแล้ว
โดย
ขนาด
เออ บ่แห่บ่ มีแต่เขา
แต่งตัวพระควันเขา
โอ้ ได้ไข่กับเกลือ เออ ดีๆๆ ไข่กับแจ่วเกลือ คักแล้วเว้ย ป้อนคำใหญ่ๆ เด้อ
ป้อนคำใหญ่ๆ เด้อ
คันบ่เฮ็ดมันบ่อยู่
เอ้า
คันบ่เฮ็ดมันบ่อยู่
บ่เอิ้นกูว่าซั่น ผิดคิว อุ้ย <laughs> นางผิดคิว นางสูนอย่างใหญ่ นางบ่ได้เซิง เป็นจั่งใด บ่คิดอยากเป็นเจ้าสาวนำเขาแหน่บ่ ก็คิดอยู่ได้เพิ่น <laughs> เจ็บใจ มันคือบ่มีมื้อของเฮาเพิ่นว่า เพิ่นแอบเจ็บใจลี่อยู่นอกนี่
สวยอยู่นะ
เพิ่นบอกว่า <laughs> อันนั้นมันธรณีกันแสงอันนั้นนะ แขกรับเชิญ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดบุญมาหน่อยพี่น้องเอ้ย เจสีเสียงดีเฮา น่าสงสาร
ที่ประมาณ
เออ ที่ประมาณ
แม่ยง ลุกแล้วเลยจูงลงมาเด้อ จูงแล้ว
บ่เห็นหยังเลย
คือว่าร้องเพลงมาหาไอ้กูหาจูง
เอ้า
เอา หายแต่เฮิงบัดนี้ ลงไปหายบางหนึ่งขยกขยกสิกูเชื่อห้องไปก็วันผู้บ้านจังสิ มันก็บอกกูอ่ะ เดี๋ยวกูหมู่ได้เล่นเบียร์กูเนาะ
นางกากีลงไปหายว่าคือบ่บอกกูซั่น เจ้าบ่าวมาเลย
คือใหญ่ไปเลย
จูงลงแล้วไปหายอมบ่
อยากลงโลด
ยันเจ้าสาว เอ้ย ยันอัน ยันเจ้าสาวปลอมผู้แต่งหน้ายันลงบ่
เขาเลยยาก
จะมาปลอมจะป้อนแล้วก็จะมาป้อน
อืม
ตามมาพี่น้องป้องไป
อืม
มึงเป็นผู้ถูกใจบ่
โหด กินบ่ให้เหลือ
ลงไปผูกแขนอยู่ด้านล่าง
ยังกับพ่อแม่ตาหน้าอย่าพาหางพามีพาร่ำพารวย ไปเล่นเพลงหน่อยเฮ้ย ฮะ ไปเล่นเพลงหน่อย ไปเปิด ไปร้องเพลงแน่
อันนี้คือแม่เจ้าสาวพี่น้อง
คู่อริของเจ้อัมรากากี
หรือว่าบ่ผูกก็ได้
แล้วมาทางนี้มีเพลงใหม่
เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะจ้า
มึงน่ะลากกินเงินอะไรเนาะ อันนั้น
เฮ้ย อีน้อยเอากระเป๋าเงินล้านมาเนี่ย
กูผู้อยู่เป็นคนสุดท้ายนี่แหละ กูสิเป็นโทษ คำยุงก็อยู่ในนี่เท่าใด
อ้าว หล่อ เจอคนหล่อ โอ้ย นางบ่
ใส่เงินหมู่ข่อยแน่
เออ
เงินไผขาดแล้วหลายหลาย
แถมโง่พร้อม มาตั๋วแน่ เออ
แล้วบ่ได้มีสมองเลย หมายความว่าในหัวกูนี่มีแต่ขี้แม่นบ่
เออ มาตั๋วใส่เงินนำนางแน่
เงินนำนางแน่
ผู้บ่าวมาละหาน้ำ ผูกเป็นแสนผูก บ่ได้สวยซื่อๆ รวยมากด้วย เจ๊กากีรู้สึกว่าอยากแย่งตำแหน่งเจ้าสาวเดี๋ยวนี้นะ หมั่นไส้นางมาก ป๊าด ตัวเจ๊อำมาลาพุ้นนะ หวาน นางบ่ได้เบิ่งหน้าเบิ่งหลังเลย
สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ล้นถาบรรดาศักดิ์
โอ้ เป็นเลย เฒ่าอายเลย
เพิ่นนะ พอไปผูกกัน พอไปผูกเจ้าบ่าวแล้วเสียงสองมาโลด
เจ้าบ่าวเลือดตาแนม
<laughs>
เกาหัว
อีแม่ครับมาละ ไปผูก ไปถ่ายคลิปเนาะอีแม่นะ มันคงคือสินนะ เจ๊สมทรงเฮาผูกให้หลานเป็นแสน เลิศมากค่ะ บรรยากาศกำลังผูกแขนเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดนี่เฮาก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อน เจ้ผูกแบงค์แดงบ่ได้เจ้นะ เอ้า ตื่นเจ้าของ <laughs> เจ้ เข้าไปแล้ว มาฮอดนี่ก็เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอบใจหลายๆ เบิดสุคนที่ติดตามเนาะ